สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีสิงห์นะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนมีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ เป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะ ก็ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ช่องเมย์ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ แบ่งได้ทั้งตะวันตกและแบบไทยนะ ขออภัยเสียงแทรกด้วยนะคะ จะเป็นเสียงรถนะคะ แล้วก็อาจจะมีเสียงก่อสร้างนะคะ เข้ามาเป็นระยะระยะ เพราะว่าช่วงนี้มีการก่อสร้างนะคะ ในบริเวณบ้าน ก็พยายามจะเอาไมค์มาใกล้ตัวนะคะ จะได้ตัดเสียงรบกวนให้ได้มากที่สุด แต่หวังว่าทุกท่านจะได้ยินเสียงเมย์นะคะ ชัดเจนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเปิดไพ่นะคะ จากการใช้ไพ่ tarot เปิดเป็นพลังงานความรักในอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ กองแรกเป็นอดีตก่อนนะคะ กองที่สองเป็นพลังงานความรักในปัจจุบันนะคะ กองสุดท้ายเป็นพลังงานความรักในอนาคตนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กองแรก พลังงานความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ มีราชินีถือดาบกับหัวนะคะ มีสามคทา สิบถ้วยนะคะ แล้วก็มี เจ็ดคทาขึ้นมากับหัว มีการรอคอยช่วงเวลาดีๆในความสัมพันธ์นะคะ ในอดีต เป็นไปได้สูงว่าจะมีการผิดใจกันบ้าง ทะเลาะกันบ้างนะคะ หรือว่าความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่ชัดเจน แล้วก็ ไม่ได้ใช้ความพยายามเท่าๆกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มี คอมมิตเมนต์ นะ ส่วนใครที่มี คอมมิตเมนต์ แล้วมีมองว่าอย่างคนที่แต่งงานกันแล้วหรือว่าอยู่กันนานแล้วค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ทิฐิในใจหรือว่าการทะเลาะกัน แล้วก็มีฝ่ายหนึ่งที่รอคอยช่วงเวลาที่ว่าจะปรับความเข้าใจกันได้ หรือว่ากลับมา รักกันนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นหรือว่าเป็นคู่รักที่น่ารักกันเหมือนเดิมนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรอคอยจุดจุดนี้อยู่นะ แต่เมย์มองว่าความขัดแย้งนะคะ หรือว่าไอ้ความไม่ชัดเจนอะไรตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดที่ทำให้ความสัมพันธ์มันร้าวฉานนะคะ หรือว่าต้องแยกทางกันไป เพราะว่ามันยังมีการรอคอย ยังมีความหวังอยู่ว่าเดี๋ยวช่วงเวลาดีๆ ช่วงที่เข้าใจกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่โอเคอยู่ในอดีตนะ ปัจจุบันนะคะมี Temperance นะคะขึ้นมากับหัว ไพ่ The Moon กับหัวนะคะ Lover กับหัวแล้วก็ The Star ไพ่ดีหมดเลยนะคะที่ขึ้นมาตรงนี้มองว่ามีการตัดสินใจนะคะที่สำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนาะอะไรที่ทำให้คุณสองคนมีปัญหากันน่ะเมย์มองว่าคุณตัดสินใจที่จะก้าวข้ามผ่านจุดๆนั้นนะคะแล้วก็มีการปรับตัวนะคะ Temperance หมายถึงการปรับตัวการแก้ไขสิ่งที่ฝ่ายเราอาจจะผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝ่ายเขาก็อาจจะมีสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็คนทั้งคู่อะนะคะตกลงปรงใจที่จะ ปรับปรุงตัวเองนะคะเพื่อให้ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นแล้วก็ The Moon ขึ้นมากับหัวก็บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ปราศจากความลับนะคะถ้ามีความลับต่อกันมีสิ่งไม่ดีที่เคยทำต่อกันเนี่ยก็จะมีการสารภาพนะคะมีการให้อภัยแล้วก็มีการปรับปรุงนะคะในส่วนนั้น มีพลังงาน The Star ด้วยแปลว่าในปัจจุบันเนี้ยมันมีความเข้าใจกันนะคะ เต็มที่แล้วแหละแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่เยียวยาจิตใจฟื้นฟูนะคะความรู้สึกต่างๆนะคะในความสัมพันธ์ซึ่งอย่างที่เมย์บอกนะเมย์มองว่าปัญหาของคุณนะคะแล้วก็คนรักของคุณไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดที่ทำให้คุณต้องคิดมากขนาดต้องเอ่ออยากจะเลิกลากันถึงขั้นนั้นนะอาจจะเป็นแค่ปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งอาจจะเกิดจากภายนอกก็ได้บางบางอย่างเราอาจจะควบคุมไม่ได้เป็นสถานการณ์แวดล้อมนะซึ่งในปัจจุบันเนี้ยคนทั้งคู่เนี่ยตระหนักดีทุกอย่างแล้วแล้วก็ตัดสินใจนะคะที่จะไปด้วยกันต่อนะคะให้ความสัมพันธ์ไปต่อแล้วก็มีการปรับตัวนะคะทั้งสองฝ่ายนะ เรามาดูนะคะพลังงานในอนาคตกันบ้าง Hierophant กับหัวนะคะมี Ace of Cups ที่กลับหัว Death กลับหัวแล้วก็มี Tower กลับหัวนะคะ ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะตกลงปรงใจกันแล้วตัดสินใจได้แล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อปัญหานะคะในความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามที่ยังเป็นช่องว่างระหว่างคุณสองคนอยู่แต่ว่าต้องใช้เวลานะในครึ่งปีหลังเมย์มองว่าถ้าคุณแบบ เอ่อมองถึงการแต่งงานนะคะหรือว่าชีวิตคู่ที่ตั้งเป้าเอาไว้สูงสุดเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นรวดเร็วนะเพราะว่าไพ่ที่เอ่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เป็นทางการการแต่งงานหรือว่าชีวิตรักที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันยังขึ้นมาในตำแหน่งกลับหัวนะคะแปลว่าเราต้องใช้เวลานะคะกว่าจะไปถึงจุดนั้นบางทีเนี่ยอุปสรรคมันไม่ได้มาจากตัวเราเองแต่มันมาจากภายนอกอย่างที่เมย์บอกนะคะเราอาจจะไปควบคุมในจุดๆนั้นไม่ได้ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสองคนยังต้องพยายามต่อไปนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์ถึงจุดที่ต้องการนะคะอย่างไรก็ตามคู่ไหนที่มีปัญหาเยอะหน่อยที่ระหองระแหงมากหน่อยจะบอกว่า ระหว่างช่วงนี้นะคะในช่วงหกเดือนหลังเนี้ยอาจจะมีบ้างทะเลาะกันบ้างนะปัญหาใหม่ๆที่เข้ามาแต่สุดท้ายคุณสองคนจะประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะอันนี้การันตีได้เลยว่าจะไม่มีการเลิกลากันนะคะระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะหรือว่าถ้าใครแต่งงานแล้วเนี่ยจะไม่มีการหย่าร้างกันนะคะหรือว่าแยกกันอยู่นะคนทั้งคู่จะประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะเมย์มองว่าส่วนใหญ่อุปสรรคที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องภายนอกอาจจะเป็นบุคคลภายนอกหรือว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะที่จะเข้ามาเป็นสิ่งที่กวนใจคุณสองคนแต่ว่าในส่วนของความเข้าใจของคุณสองคนแล้วเนี่ยเมย์มองว่าคุณใจตรงกันแล้วเข้าใจตรงกันนะคะแล้วก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์นะ ประมาณนี้นะคะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ก็น่าจะสบายๆนะเมย์มองว่าปัญหามันมีทุกบ้านแหละนะคะทุกทุกคู่แหละมันต้องมีบ้างอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยแต่มองว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเข้าใจกันดีแล้วก็ จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างไปได้นะคะบางท่านอาจจะเจอปัญหาหนักหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่เคสแต่ว่าถึงจะหนักก็ผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ เราเริ่มจาก Romance Angels นะคะ เช็คดวงแบบรายครึ่งปีเนี่ยก็เช็คคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเมย์ดูให้ละเอียดอยู่แล้วในส่วนของรายปักษ์แล้วก็รายเดือนเนาะอันนี้ก็ดูเป็นคอนเซปต์ใหญ่ๆไปนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะในช่วงครึ่งปีหลัง โอ้ไพ่ดีนะคะ ไพ่ดีมาก มี heart to heart conversation นะคะมี reconciliation แล้วก็มี make the effort นะคะ ตรงกับไพ่ tarot เลยว่าจะมีการใช้ความพยายามมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ไอ้ประเภทแบบไม่ชัดเจนไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าระหองระแหงกันเนี่ยเมย์มองว่าจะไม่มีแล้วนะคะจะเปลี่ยนเป็นความเข้าใจกันแล้วก็ การพยายามที่จะทำเพื่อคนรักหรือว่าเพื่อความสัมพันธ์นะคะทั้งสองฝ่ายถ้ามีอะไรต้องเสียสละเมย์มองว่าคุณทั้งคู่พร้อมที่จะเสียสละเพื่อคนรัก Heart to Heart Conversation ตรงนี้ชัดเจนนะคะจะมีการพูดคุยกันทุกเรื่องอะไรที่เคยเป็นความลับอะไรเงี้ยก็จะไม่มีนะคะปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นเรื่อยๆตัดสินใจแล้วนะคะว่าจะไปต่อแล้วก็ตัดสินใจแล้วด้วยว่าจะปรับตัวเข้าหากัน ไพ่ Reconciliation ใครที่เคยมีปัญหาถึงขั้นห่างเหินกันไปแล้วมีโอกาส return นะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่าอุปสรรคใหม่ๆที่จะเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะทำให้คุณต้องเลิกราถึงมีอุปสรรคใหม่เข้ามาแล้วทำให้คุณมีปัญหากันเนี่ยยังไงก็ยังตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกันนะคะอันนี้ไพ่ใบนี้การันตีว่า ใครที่ห่างกันไปแล้วก็จะกลับมาใครที่อนาคตอาจจะมีการห่างกันบ้างก็จะยังไงก็จะยังอยู่ด้วยกันยังวนกลับมาหากันอยู่ดีนะคะไม่ทิ้งกันไปไหนนะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นไพ่ Angel Answer นะคะเป็นคำแนะนำนะ ช่วงนี้ชาวสิงห์เองก็ดีขึ้นในหลาย ๆ ด้านนะคะ Hi yes นะคะ within the next few weeks แล้วก็ big happy change นะคะ โอ้ พลังบวกมาเร็วนะคะ เร็ว ๆ นี้เลยนะคะ ในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะคะ จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตรักของคุณนะ แล้วก็อาจจะหมายถึงเรื่องทั่ว ๆ ไปด้วยนะคะ ก็มันจะมีสิ่งที่ดีมาก ๆ ที่ทำให้คุณสองคนนั้นแฮปปี้นะคะ เท่า ๆ กันเลย Big Happy Change เป็นจุดเปลี่ยนนะ ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ดีขึ้นไพ่ Yes นะคะ คุณคิดหวังอะไรนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังคุณจะสมหวังหมดเลยนะคะ อันนี้รับพลังงานบวกได้เลยนะ ก็อย่างที่เมย์พูดเมื่อกี้เลยว่า ชาวสิงห์จะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เยอะขึ้นนะทุกด้านของชีวิตนะคะ สุขภาพเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ก็จะดีด้วยนะค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะถ้ามีอะไรดีๆนะคะ เป็นพลังบวกเนี่ยคอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆชาวสิงห์ด้วยกันได้เข้ามาอ่านนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันด้วยนะคะ วันนี้เมย์ขอตัวกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะสนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ